ป๊าด พี่น้อง เบิ่งแหน่ รถได้หักโป๊ะหักโป๊ะอีกแล้วจ้า ผักบุ้งยักษ์ ผักบุ้งยอดยักษ์ๆ เลยจ้า มารอบนี้งามกว่าเก่าพี่น้องคะ เบิ่งติล่ะ เบิ่งใส่กันกับแขนโลดนะจ้ะ เกือบแม่นส่ำกันกับแขนโลดเลยจ้ะพี่น้องจ้า อุ้ย ดีต่อใจนักแลพี่น้องจ้า ใหญ่ๆ จั่งซี้ยังอ่อนๆ อยู่จ้ะพี่น้องจ้า เอาไปปอก สิเฮ็ดเมนูใดดีล่ะพี่น้องจ้า โลดเอาไปทุกเทื่อ โลดเอาไปแกงส้ม รอบนี้นะ โลดจะเอาไปเฮ็ดหยังดีพี่น้อง เบิ่งผลงามคักแน่ สุดยอดมากเลยจ้ะ แกงเทโพคือสิแซ่บพี่น้องจ้า เบิ่ง ผักบุ้งฝรั่งยอดใหญ่ๆ อวบๆ พี่น้องจ้า ผักบุ้งฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่งจ้า เบิ่งใส่เบิ่งต้นเพิ่นเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้โลดพาพี่น้องมาส่องเบิ่งผักบุ้งพี่น้องจ้า จะสังเกตได้ว่าผักบุ้งใหญ่แล้วค่ะพี่น้องจ้า ที่รอบก่อนที่มา เห็นเพิ่นยังน้อยๆ นะจ้า มื้อนี้ใหญ่แล้วพี่น้อง ปาดๆ เบิ่งพุ้น เฮ็ดสางหลางอยู่พี่น้อง ได้หักโปะอีกแล้ว แม่นเบิดเลยเด้อจ้าพี่น้อง ไปทางพุ้นทางพุ้น แล้วก็มีอยู่หลายกอพี่น้อง เดี๋ยวหักกอนี่เบิ่งเด้อพี่น้อง ฟังเสียงเด้อ หักโปะหักโปะเด้อ นั่น นั่น ได้หักโปะโปะอีกแล้วพี่น้อง นั่น ยินเสียงบ่จ้ะ โปะโปะ นั่น ยอดอย่างใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง พุ้น อยู่ทางพุ้นก็มีนะคะ ยอดงามๆ หมุนป่าเข้าไปพี่น้อง พี่น้องจ๋า มารอบนี้เพิ่นใหญ่แล้วค่ะนั่น ปาด ยอดใหญ่แล้วจ้า ใหญ่แล้วจ้า เบิ่งพุ้นนะพี่น้องจ้า ได้หักโป๊ะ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  หักผักบุ้งในม่วนหลายนะจ้ะ เพราะว่าเสียงเพิ่นสิดังโป๊ะโป๊ะ นั่นพี่น้องค่ะ ยอดสวยงามจ้ะ ยอดผักบุ้งเด้อพี่น้องพุ้น อันนี้เพิ่นใหญ่แล้วนะคะ โลดจะบ่เก็บไปนะจ๊ะ จะเอาแต่แค่นี้จ้ะพี่น้อง ปาด งามคักนะคะ มื้อนี้โลดจะบ่เก็บไปหลายเด้อจ้ะพี่น้อง จะเอาไปแค่พอกินนะคะ สวยๆ จ้ะ ปาด พี่น้องเบิ่ง ตรงนี้ใหญ่แล้วนะคะนี่ นี่เบิ่งลำเพิ่นนะคะนี่ เพิ่นใหญ่แล้วจ้ะ เดี๋ยวมาส่องเบิ่ง เห็นบ่พี่น้องข้างใน โอ้ พี่น้อง เพิ่นยังมียอดอ่อนอยู่จ้ะ ก็จะพาหมุนป่าเข้าไปเด้อ ยอดอ่อนๆ เพิ่นก็ยังอยู่จ้ะ เอา อยู่ในป่าพี่น้อง น้องเห็นนำเลยกันเนาะ ยอดอ่อนๆ นะคะ อยู่ข้างในๆ เลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งยอดใหญ่คักจ้ะ ส่องเบิ่งพี่น้องเบิ่งแหน่ มีแต่ยอดใหญ่ๆ นะคะ เฮ็ดขึมงึมอยู่พี่น้อง ใหญ่หลาย พี่น้องเห็นนำบ่เนาะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่ บักใหญ่เลยจ้ะ ตรงนี้เพิ่นจะงามกว่าตะกี้นี่นะจ๊ะพี่น้อง เกือบท่อแขนโลด โอ้ย พี่น้องเบิ่งเนี่ย ผักบุ้งยักษ์ ผักบุ้งยักษ์ บุ้งจั่งใดยังยอดใหญ่กระดอกกระเดือแท้ พุ้น พี่น้องยินเสียงบ่ ดังโป๊ะโลด พุ้น อึบ อ้ว พี่น้องจ๋า เบิ่งพุ้นน่ะ ผักบุ้งนะจ๊ะ เบิ่งลำเนี่ยจ้ะพี่น้อง ลำบักอย่างคัก เกือบมันท่อแขนโลด โอ้ย ยอดนั่นแฮงงามแฮงพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเราสิเอาได้เบิ่ง เราสิหมุนป่าเข้าไปจั่งใดได้ โอ้ย หักปวดโลดพี่น้อง เบิ่งแม่ลำอย่างใหญ่พี่น้อง ป๊าด พ่อแม่ข้อยเอ้ย พุ้น พี่น้องเห็นนำบ่จ้ะพุ้น ตรงนี้มีบ่หลาย แต่ว่ามีแต่แบบลำแบบท่อแขนเลยพี่น้องจ๋า ลำใหญ่ค่ะ อยู่ข้างในพุ้นแฮงใหญ่พี่น้อง ลุกเข้าไปบ่ได้ พุ้น พี่น้องจ๋า เบิ่งติละจ้ะยอด เป็นตาออนซอนคักบ่พี่น้องว่า ยอดผักบุ้งนะจ๊ะ เกือบมันท่อแขนโลดจ้ะ แต่ละยอด ส่ำเนี่ยก็พอกินแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ผักบุ้งยอดใหญ่ๆ มาหักโปะโปะอีกแล้วจ้า ได้หักโปะโปะอีกแล้ว เบิ่งเด้อ เราจะให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ย เพิ่นสูงแล้ว ถ้าออกใบแบบนี้บ่เก็บเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ เพิ่นยังอ่อนอยู่นะคะ แต่ว่าบ่เก็บเด้อจ้ะเด้อ ยอด ถ้าใบออกแล้วบ่ต้องเก็บจ้ะพี่น้อง เก็บเอาแต่อ่อนๆ แบบนี้นะคะ เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณ FC สู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับฟังและก็รับชมด้วยจ้ะพี่น้องจ้า กลับบ้านเราจ้ะ ได้ผักบุ้งยอดใหญ่ๆ แล้ว ได้หักโปะหักโปะอีกแล้วพี่น้องค่ะ พบเจอกับรถได้ใหม่ได้ในคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้าเด้อ คลิปนี้ขอตัวไปซะก่อนจ้า ไปเฮ็ดแนวกินกับเมนูผักบุ้งต่อกันเลยจ้า ไปกันเลยพี่น้อง บ๊ายบายจ้า ได้แล้ว หักโป๊ะๆแล้ว ป๊าด พี่น้อง เบิ่งแน่ โรสได้หักโป๊ะหักโป๊ะอีกแล้วจ้า ผักบุ้งยักษ์ ผักบุ้งยอดยักษ์ๆเลยจ้า มารอบนี้งามกว่าเก่าพี่น้องคะ เบิ่งติล่ะ เบิ่งใส่กันกับแขนโรสนะจ้ะ เกือบแม่นส่ำกันกับแขนโรสเลยจ้ะพี่น้องจ้า อุ้ย ดีต่อใจนักแลพี่น้องจ้า ใหญ่ๆจั่งซี้ยังอ่อนๆอยู่จ้ะพี่น้องจ้า เอาไปปอก เฮ็ดเมนูใดดีล่ะพี่น้องจ้า โรสเอาไปทุกเทื่อ โรสเอาไปแกงส้ม รอบนี้นะ โรสจะเอาไปเฮ็ดหยังดีพี่น้อง เบิ่งผลงามคักแน่ สุดยอดมากเลยจ้ะ แกงเทโพคือสิแซ่บพี่น้องจ้า เบิ่ง ผักบุ้งฝรั่งยอดใหญ่ๆ อวบๆ พี่น้องค่ะ ผักบุ้งฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่งจ้า พี่น้องจ้า ได้แล้วผักบุ้งยอดใหญ่ๆ อวบๆ มื้อนี้แฮงยอดงามกว่าทุกมื้อเลยจ้าพี่น้องจ้า อย่างใหญ่อย่างรักเลยจ้า สุดยอดเลยพี่น้องจ้า ดีนะที่มามื้อนี้พี่น้อง เพิ่นเริ่มใหญ่แล้วนะคะนี่ เห็นบ่จ้า ทางในเพิ่นก็จะเป็นประมาณนี้จ้าพี่น้อง ผักบุ้งยักษ์จ้า ส่ำนี่ก็พอกินแล้วเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นยอดใหญ่นะจ้า เบิ่งพู้นนะ แดงจึ่งขึ่งเลยจ้าพี่น้องจ้า สุดยอดมากจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับฟังและรับชมนะคะ พบเจอคลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า